สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวโคราชวันนี้ผมดีใจอย่างที่สุดเลยที่ได้กลับมากักโคราชบ้านเรา อยากให้ทุกคนได้ส่งเสียงดังๆหน่อยครับ ชื่นใจแท้ๆวันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดเลย และจะทำให้พ่อแม่พี่น้องพี่เพื่อนน้องเนี่ยจะมีความสุขมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความสุขกันมากเลย ขอบคุณคุณหมอชลน่านมากนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี พวกเรามาร่วมกันแสดงความยินดีแล้วก็สนุกสนานกับเพลงที่ผมจะร้องให้ฟังในวันนี้เด้ออยากจะให้ทุกคนบอกว่าแสดงถึงความสุขของเราในวันนี้ใช้ โอ้สุดยอดใช้ ใช้ ใช้ใช้ใช้ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเพลงนี้แดนเซอร์ทุกคนมาให้พร้อมเลยมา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 ไอ้หนูเอ้ยมามา
มีบัตรประชาชนไหมครับ มีโทรศัพท์ไหมครับ ถ้ามีรีบมาไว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 
เตรียมตัวโยกซ้ายบัตรประชาชน ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย เอาส่งเสียงหน่อยเร็ว
มีบัตรประชาชนไหมครับ มีโทรศัพท์ไหมครับ ถ้ามีรีบมาไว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 ยืนยันตัวตนเอาไว้ลงแอปหมอพร้อมเมื่อใด พร้อมใช้สิทธิ์ได้ทันที บัตรประชาชน ใบเดียวรักษาได้ทุกที่ เป็นนโยบายดีๆเพื่อประชาชน
มีบัตรประชาชนไหม มีโทรศัพท์บ่ รีบมาไวๆรีบมาไวๆ
บัตรประชาชน ใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ถ้าอยากจะใช้ สิทธินี้ต้องทำแบบไหน ไปบอกอสมหรือไปที่รพสตเพื่อยืนยันตัวตน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยทุกคน เป็นนโยบายดีๆเพื่อประชาชน
ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย
บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ถ้าอยากจะใช้ สิทธินี้ต้องทำแบบไหน
ทุกคน
มีบัตรประชาชนไหมครับมีโทรศัพท์ไหมครับถ้ามีรีบมาไวไว ไวไว ไวไวยืนยันตัวตนเอาไว้ลงแอปหมอพร้อมเมื่อใดพร้อมใช้สิทธิ์ได้ทันที หมอเท ทางไกลมอเตอร์ไซค์ส่งยาก็มี อยากจะพบกิจห่วงใยใกล้ชิดคิดแล้วช่วยประชาชน มีบัตรประชาชนไหมครับมีโทรศัพท์ไหมครับถ้ามีรีบมาไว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 ยืนยันตัวตนเอาไว้ลงแอปหมอพร้อมเมื่อใดพร้อมใช้สิทธิ์ได้ทันที
วันนี้ สิทธิของเราได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วครับ อยากให้ทุกคน มีความสุขมีสุขภาพจิตแข็งแรง มีความรักในครอบครัวอย่างมากมาย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่